โซ่เกาะเสาสองฝั่งเลยนะครับ ผมว่าเสียวขาดกระจุยอ่ะ โอ้โห รถแรงติดลมนะครับ ไปหน้าไม่ได้ เด็กกล้า <laughs> เหมือนรู้ <laughs> ลัคกี้อินดี้นะครับโอ้ดูข้างหน้าดิท่านผู้ชม ดูแผงแอร์ไปแล้ว โอ้ หมดกันเลยรถหล่อ เอามาได้ป่ะ อืมเกาะกระบะเลยนะครับ เอา โอ้ย พังหมด ไม่ขึ้นนะครับ ไปหน้าไม่ได้โอ้โหเอาไงวะเนี่ย หิวปีกเลยดีไหมเนี่ย เอาเอาขึ้นสูตรไหน โอ้โห โอ้โห ยังไม่ขึ้นนะครับ มีแต่ควันละขึ้นตอนนี้ <laughs> เจ้าของรถด่าเจือดไปแล้ว โอ้โห โซ่ ดูกันชน ไปแล้ว กลับบ้านเกิดไปแล้วกันชนนะครับ กันชนไม่ห่วงห่วงแผงแอร์มากกว่าตอนเนี้ย เนี่ย <laughs> ถ้าแผงแอร์อันนี้มายุ่งเลยครับขาดทุนวันนี้ โอ้เอาโซ่เลยนะครับ โอ้ โซ่เกาะเสาสองฝั่งเลยนะครับ ผมว่าเสียวขาดกระจุยอ่ะ อืม
ไปขุดวะเนี่ย
โคตร
ข้ามหมด ที่หลบตรงนี้วะรถติดนี่นี่รถเกี่ยวตรงนี้
ไปเลย
ตรงไหน
แปดสิบเจ็ด แปดสิบแปด
แปด
เลย เสียวโซ่ขาดสายตามาก เลย โอ้โห ลงไปไกลนะครับ โอ้โห โอ้โห ขึ้นได้เสย แต่กันชนละไปแล้ว <laughs> โอ้ เรียบร้อยเลย บิด เดี๋ยวขับไปดันคันนาทีนึงก็เข้าที่ขึ้นเฮ้ยเอากันนี่เลยเหรอ <laughs> โอ้จะหักแล้ว โอ้ โอ้ดีนะแผงแอร์ไม่โดนนับนิดเดียว โอ้โห
โอ้ยนี่แพงแอร์ไม่เป็นไร
เออ